สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า เบื้องหลังการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสตรีผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากคนหนึ่ง เธอคือใคร และเรื่องราวของเธอมีความน่าอัศจรรย์เพียงใด วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนรอยไปในอดีตกาล เพื่อค้นพบเรื่องราวอันเปี่ยมด้วยศรัทธาและความอัศจรรย์ของนางสุชาดา ผู้ถวายข้าวมธุปายาสแด่พระพุทธองค์ก่อนการตรัสรู้ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พระองค์ทรงมีพละกำลังในการบำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เรื่องราวของเธอไม่ได้เป็นเพียงตำนาน แต่ยังเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สะท้อนถึงพลัง แห่งศรัทธาและความตั้งใจจริง ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตและสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ได้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ นางสุชาดาเป็นธิดาของเศรษฐีผู้มั่งคั่ง นามว่าเสนานิคม แห่งตำบลอุรุเวลา ในวัยสาว นางได้ตั้งปณิธานอันแรงกล้า ต่อรุกขเทวดาที่สิงสถิตณต้นไทรใหญ่ว่า หากข้าพเจ้าได้บุตรชายคนแรก และได้แต่งงานกับชายที่เสมอกัน ข้าพเจ้าจะทำการบวงสรวงด้วยข้าวมธุปายาสอันโอชะ ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมา ปณิธานของนางก็สำเร็จสมความปรารถนา นางได้บุตรชายคนแรก และชีวิตคู่ก็เป็นไปอย่างราบรื่น ในวันเพ็ญวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันที่พระโพธิสัตว์จะตรัสรู้ พระองค์ทรงทำทุกขรศิริยาครบปีที่ 6 ในวันวิสาขปุณณมี หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 อันเป็นวันครบรอบพระชันษา 35 พรรษาของพระบรมโพธิสัตว์มหาบุรุษ ซึ่งในครั้งนี้ นางสุชาดามีความประสงค์จะทำพลีกรรมในวันเพ็ญเดือน 6 นางจึงได้สั่งให้บ่าวไพร่ให้ช่วยกันจัดแจงหุงข้าวมธุปายาส คือหุงข้าวด้วยนมโค โดยวิธีการเตรียมทำข้าวมธุปายาสของนางมีดังนี้ นางให้เลี้ยงแม่วัวนมไว้ในป่าชะเอมจำนวน 1,000 ตัว แล้วให้แม่วัวนม 500 ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม 1,000 ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม 250 ตัว ดื่มกินน้ำนมของแม่วัวนม 500 ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม 125 ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม 250 ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม 63 ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม 125 ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม 32 ตัว ดูดกินน้ำนมของ 63 ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม 16 ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม 32 ตัวนั้น และในท้ายที่สุด นางให้แม่วัวนม 8 ตัว ดื่มกินน้ำนมของแม่วัวนม 16 ตัวนั้น หลังจากนั้นนางก็จะนำแม่วัวนมทั้ง 8 ตัวมารีดเอาน้ำนม และนำน้ำนมมาเคี่ยวจนข้นเป็นนมข้นหวานทำให้มีรสอร่อยมาก เรียกว่าขีรปริวัติ และในวันที่นางให้รีดนมนั้น ลูกวัวไม่กล้าเข้าใกล้แม่วัวเหล่านั้นเลย พอนางสุชาดาน้อมภาชนะเข้าไปรองใต้ท้องแม่โคเท่านั้น น้ำนมก็หลั่งออกมาจากเต้านมของแม่วัวเอง นางเห็นความอัศจรรย์ดังนั้น ก็เกิดความปิติยินดีอย่างยิ่ง จึงตักน้ำนมด้วยมือของตนเองใส่ลงในภาชนะใหม่ แล้วรีบก่อไฟด้วยมือของตนเอง ท่านผู้ฟังครับ ในระหว่างที่เคี่ยวข้าวมธุปายาสนั้น ก็เกิดความอัศจรรย์อีกครั้ง ฟองข้าวมธุปายาสผุดขึ้นเวียนขวา ไม่กระเด็นออกนอกภาชนะแม้แต่น้อย ท้าวมหาพรหมได้กั้นฉัตร ท้าวโลกบาลทั้งสี่ได้ถือพระขรรค์คอยอารักขา ท้าวสักกะได้รวบรวมฟืนมาจุดไฟ และเหล่าเทวดาจากสี่ทวีปได้นำโอชะทิพย์มาใส่ในข้าวมธุปายาสนั้น ทำให้ข้าวมธุปายาสมีรสชาติอันโอชะและมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างยิ่ง ท่านผู้ฟังครับ เมื่อข้าวมธุปายาสเสร็จเรียบร้อย นางสุชาดาได้ส่งนางปุณณทาสีไปที่ต้นโพเพื่อเตรียมสถานที่ แต่แล้วนางปุณณทาสีก็กลับมาด้วยความตื่นเต้นและบอกว่า แม่เจ้าคะ เทวดามาประทับนั่งรออยู่ที่โคนต้นไม้แล้ว นางสุชาดาได้ยินดังนั้นก็เกิดปีติอย่างแรงกล้า นางคิดว่า เทวดาของเราน่าเลื่อมใสเหลือเกิน ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าไม่เคยเห็นความอัศจรรย์เช่นนี้เลย นางจึงแต่งตัวประดับประดาตนเองอย่างสวยงาม จัดข้าวมธุปายาสอย่างดีลงในถาดทองคำอันมีค่า แล้วนำถาดทองอีกใบมาปิดไว้ ห่อด้วยผ้าขาว ห้อยพวงของหอมและพวงมาลัยไว้รอบๆ แล้วยกขึ้นศีรษะ เดินไปถวายพระโพธิสัตว์ด้วยตนเอง เมื่อนางสุชาดาพบพระโพธิสัตว์ผู้ประทับนั่งอยู่ใต้ต้นโพ ด้วยพระวรกายที่ผ่องใสและสงบนิ่ง นางก็เกิดปีติอย่างท่วมท้น นางก้มตัวลงตั้งแต่สถานที่ที่พบ ปลงถาดลงจากศีรษะ เปิดออก แล้ววางข้าวมธุปายาสพร้อมทั้งถาดไว้ในพระหัตถ์ของพระมหาบุรุษ นางได้กราบไหว้ด้วยความเคารพสูงสุด และกล่าวด้วยเสียงอันเปี่ยมด้วยศรัทธาว่า ขอมโนรสของท่านจงสำเร็จเหมือนมโนรสของดิฉันที่สำเร็จแล้วเถิด หลังจากนั้นนางก็หลีกไป ท่านผู้ฟังครับ เมื่อนางสุชาดากลับไปแล้ว พระโพธิสัตว์เสด็จลุกขึ้นจากอาสนะ ทรงถือถาดทองข้าวมธุปายาสเสด็จยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จลงสรงน้ำ จากนั้นขึ้นมาประทับนั่งริมฝั่ง ทรงปั้นข้าวมธุปายาสออกเป็นปั้น รวมได้ 49 ปั้น แล้วเสวยจนหมด ปฐมสมโพธิว่า เป็นอาหารที่คุ้มไปได้7 วัน 7 หน เสร็จแล้วทรงลอยถาดแล้วทรงอธิษฐานว่า ถ้าจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ขอให้ถาดจงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ไกลถึง 80 ศอก ไปจนถึงวังน้ำวน แห่งนั้นจึงจมดิ่งหายไปจนถึงพิภพของกาลนาคราช กระทบกับถาด3 ใบของพระพุทธเจ้าในอดีต3พระองค์ เสียงดังกริก พระพุทธเจ้าในอดีต3พระองค์นั้น คือพระกกุสันทะ พระโกนาคม และพระกัสสปะ พระโพธิสัตว์กำลังจะเป็นองค์ที่สี่ กาลนาคราชหลับมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าในอดีต จะตื่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงถาด พอได้ยินก็รู้ได้ว่า พระพุทธเจ้าองค์ใหม่เกิดในโลกแล้ว คราวนี้ก็เหมือนกัน เมื่อได้ยินเสียงถาดของพระมหาบุรุษ ก็งัวเงียขึ้น แล้วงึมงำว่า เมื่อวานนี้ พระชินสีหมายถึงพระกัสสปะพุทธเจ้า อุบัติในโลกพระองค์หนึ่ง แล้วซ้ำบังเกิดอีกพระองค์หนึ่งเล่า ลุกขึ้นมาไหว้พระพุทธเจ้าเกิดใหม่ แล้วก็หลับต่อไปอีก ความที่กล่าวมาถึงตอน พระโพธิสัตว์ทรงลอยถาด แล้วถาดลอยทวนกระแสน้ำ จนถึงกาลนาคราช ได้บาดาลได้ยินเสียงถาดตกลงนั้น ท่านพรรณนาเป็นปุคลาธิฐาน ถ้าถอดความเป็นธรรมาธิฐานก็ได้ความอย่างนี้คือ ถาดนั้นคือพระศาสนาของพระพุทธเจ้า แม่น้ำคือโลกหรือคนในโลก คำสั่งสอนหรือพระศาสนาของพระพุทธเจ้า พาคนไหลทวนกระแสโลกไปสู่กระแสนิพพาน คือความพ้นทุกข์ที่ไม่มีเกิด แก่เจ็บและตาย พญานาคใต้บาดาลผู้หลับไหล คือสัตว์โลกที่หนาแน่นด้วยกิเลส เมื่อพระพุทธเจ้าทรงอุบัติบังเกิดขึ้นมาในโลก ก็รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้า รู้แล้วก็หลับไหลไปด้วยอำนาจแห่งกิเลสต่อไปอีก ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของนางสุชาดาไม่ได้เริ่มต้นเพียงชาตินี้ แต่มีบุพกรรมที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตกาลนานแสนนาน ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระ นางสุชาดาได้เกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงหังสวดี วันหนึ่ง นางได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ และได้เห็นอุบาสิกาผู้หนึ่ง ได้รับตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งปวงผู้ถึงสรณกร ด้วยความเลื่อมใสและศรัทธา นางจึงตั้งความปรารถนาที่จะได้ตำแหน่งนั้นบ้าง และด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมา นางได้เวียนว่ายตายเกิดในเทวดาและมนุษย์ถึงแสนกัป จนมาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะ และได้ถวายข้าวมธุปายาสแก่พระองค์ก่อนตรัสรู้ ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้พระองค์ทรงมีพละกำลังในการบำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของนางสุชาดาเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สะท้อนถึงพลังแห่งศรัทธาและความตั้งใจจริง ความศรัทธาที่บริสุทธิ์และการทำบุญด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความเลื่อมใส ย่อมส่งผลให้เกิดความสำเร็จและความสุขในชีวิต ไม่เพียงเท่านั้น นางสุชาดายังเป็นผู้มีส่วนร่วมสำคัญในการสนับสนุนพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่ถวายปัจจัยสี่ที่สำคัญยิ่งแก่พระพุทธเจ้าในยามที่พระองค์ต้องการที่สุด การกระทำของนางสุชาดาแสดงให้เห็นว่า แม้จะเป็นเพียงสตรีธรรมดา แต่ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าและความตั้งใจจริง ก็สามารถสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อพระพุทธศาสนาและโลกได้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของนางสุชาดา ผู้ถวายข้าวมธุปายาสก่อนการตรัสรู้ ช่างเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ และเปี่ยมด้วยคติธรรมอย่างแท้จริงใช่ไหมครับ เรื่องราวของเธอสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของศรัทธา ความตั้งใจจริง และการทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และสร้างสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นได้ ผมหวังว่าเรื่องราวของนางสุชาดาในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของตนเองและผู้อื่น หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวธรรมะ และข้อคิดดีๆ ที่จะนำมาแบ่งปันในครั้งต่อไปนะครับ และถ้าท่านมีข้อคิดเห็น หรืออยากแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของนางสุชาดา สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะอ่านทุกความคิดเห็นครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ